จิตวิทยานี้คุณจะสามารถรู้วิธีการสั่งลูกค้าให้มาซื้อได้ครับ คุณครับวิธีการปิดการขายคุณต้องเข้าใจจิตวิทยาข้อหนึ่งก่อนครับว่าสิ่งที่มนุษย์ตามหานั่นคืออะไรเกมการขายเป็นเกมแห่งจิตวิทยาครับการที่คุณรู้จิตวิทยาที่คนอื่นไม่รู้คุณชนะมนุษย์จะถูกล่อด้วยสินค้าต่างๆบอกว่าทำสิ่งนี้สิแล้วคุณจะมีความสุขทำตามนี้สิแล้วคุณจะมีความสุขจิตวิทยาการปิดการขายมีจิตวิทยาเดียวในโลกคนถูกสินค้าหลอกให้ซื้อเพราะความสุขแท้จริงแล้วคุณถูกปิดการขายด้วยคำว่าความสุขเสมอคุณกำลังถูกปิดการขายด้วยภาพลวงตาคำว่าความสุขครับไม่มีสินค้าใดในโลกที่ไม่ขายฝันเพราะมนุษย์อยู่ได้เพราะฝันการซื้อขับเคลื่อนการปิดการขายขับเคลื่อนด้วยความฝันหน้าที่เราคือโปรเจกต์หรือการสร้างภาพความฝันให้ไปอยู่ในหัวลูกค้าครับนั่นจิตวิทยาของการปิดการขายสินค้าทุกชนิดมันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถสร้างภาพความฝันได้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการไหมเขาฝันอยากมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่า 1. ความฝันต้องตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ 2. ต้องมีความเป็นจริงได้ในมุมมองของลูกค้าถ้าความฝันที่คุณกำลังจะขายลูกค้าเนี่ยมันเป็นความฝันที่มันแลเป็นจริงไม่ได้หรือเป็นจริงได้น้อยลูกค้าจะไม่ซื้อคุณฟังคำนี้นะครับแปลว่าลูกค้ามองไม่เห็นว่ามันน่าจะเป็นจริงได้ในสายตาของเขาครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ลูกค้าเชื่ออย่างสนิทใจว่าสินค้านี้ทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการอะไรก็ขายได้ครับ